พี่ต้น สาม แล้วก็พี่ต้น สี่ นะคะ เอ๊ย แต่ แต่จามไม่เคย ไม่ได้ ไม่เคยล้างประแจเลยนะ <chuckles> หลายวันแล้วจามไม่ได้ ไม่ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ จามใส่ประแจไว้ แล้วก็ไม่เคยล้างเลยนะ แต่มันไม่ ไม่ล้างก็ดีเนาะ เพราะว่าเราต้องขึ้นทุกวันอยู่แล้วอะ แล้วก็ อืม ไม่ ไม่ต้องล้างแล้ว <chuckles> นี่ยุงเยอะมาก แต่มันมืดมาแล้วนะคะ มืดมากนะ นี่ มันจะเห็นก้อนเมฆ แต่ไม่รู้ว่าทำไม อืม ถ้ามองแบบนี้มันก็ไม่ได้ อาจจะตาลาย อ่า มีแฮงจัง มีแฮงจัง ขอบคุณนะคะ น้ำท่วมไหม น้ำไม่ท่วมเลย <chuckles> แต่ฝนตกหลายวันนะคะ ตกหลายวันมาก แต่น้ำไม่ท่วมนะคะ อืม อะโวคาโดนะคะ ต้นนี้เป็นต้นอะโวคาโด อืม ยายขยันมาก ขอบคุณค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ บ้านจำมันอยู่สูงมากอะ <chuckles> มอง แต่ถ้า แต่ถ้าไปที่วัดก็จะมองเห็นทั่วเมืองฝาง นี่บ้านจามน้ำไม่ท่วมค่ะพี่ อยู่บนดอยสูงมาก โอ้ย มาดูบ้านจามก็แล้วกันนะคะ มายืนตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เปลี่ยนสถานที่บ้าง <chuckles> เออ แต่มาไลฟ์ที่บ้านทุกวันทุกวันนี้จะไหวไหม <chuckles> อ้าว เสียงแมว แมวกัดกัน ขอบคุณค่ะพี่ มีแฮง มีแฮงจัง ยังจำกันได้ไหม โอ้ย ในนี้มันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บๆนะคะ ต้องสลับไปเป็นข้อความอันนี้ก่อน นี่เขาจะประกาศอีกแล้ว <chuckles> จำกันได้ศรีสะเกษ อ๋อ จากศรีสะเกษใช่ไหมคะ จันจิรา โอ้ อยู่ไกลมาก พี่จามก็ไม่เคยไปนะที่ศรีสะเกษ ไม่ได้เจอกันนานเลย ยังจำกันได้ไหม ยังจำได้นะคะ มีแฮงจังนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ อ๋อ นี่ที่จริงก็มีผู้ติดตามเยอะ แต่ว่าเป็นสายดันนะคะ ไม่ได้สร้างบ้านเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีแฮงจัง นี่เป็น เป็น จะ จะ จะเป็นอะไรไหมนะคะเนี่ย แต่ว่า <sighs> แต่มันไม่ใช่เพลงอันนั้นเนาะ มันเป็นเพลงแบบ อืม แต่มันก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีห้าดวงตานะคะ แล้วก็หกดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ฟังเพลงด้วยกันก็แล้ว ก็แล้วกันนะคะ เออ แต่ แต่นี่มันเป็นเพลงเขาจะประกาศเสียงตามสายแบบเนี้ย เดี๋ยวก็น่าจะจบแล้ว อืม เอ่อ ภาพชัดดี เสียงชัดเจนเยี่ยมมากเลยจ้า <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ นี่บ้านจามอยู่ตรงนี้ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นมาเที่ยวเมืองฝางนะคะพี่ อืม เสียงดังมาก มันไปอยู่ที่ไหนมันก็ได้ยินอะ เพราะว่าเขาจะประกาศเสียงตามสายหมู่บ้านแบบนี้ค่ะพี่ อืม อืม <chuckles> น่าจะอีกนาน ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจันจิรานะคะ ขอบคุณมาก ๆ พูดเยอะไม่ได้นะคะเนี่ย มันสวนทางกับเสียงมัน อะไรนะ มันแข่ง แข่งกับเสียง เอ่อ ไปแต่ช่วงหน้าหนาว ช่วงนี้ทำนาที่บ้านก่อนจ้ะ อ๋อ ใช่ ใช่ พี่ต้องมาช่วงหน้าหนาวนั่นแหละ มาตอน เอ่อ ปลายฝนต้นหนาวก็สวย แต่ แต่มันจะมีฝนเนาะ แต่ แต่ก็สวยนะคะ ปลายฝนต้นหนาวก็ แต่จามชอบหน้าฝนนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าหน้าหนาวก็ดี แต่ต้องมาช่วง เอ่อ ประมาณธันวา มกรา แบบนี้ค่ะพี่ มา มาเคานต์ดาวน์ หรือว่ามานอนพักก่อน ก่อนสิ้นปี หรือว่า หรือว่าช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ มัน มันไปดูทะเลหมอก อะไรแบบเนี้ยเนาะ ถ้าไปดอยอ่างขางนะคะ ไปนอนกางเต็นท์ ไป ไปแคมปิง <chuckles> แต่เขาก็จะไปนอนแถว ๆ เอ่อฐานฐานของทหารนะคะ
ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเวียงหวายเฮาทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ
เมื่อวานก็โดนเนี่ยนะ
ครับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีการเก็บกั้นน้ำประปาของบ้านเวียงหวายเฮานะครับ
ชนกัน ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ซึ่งทาง
หัวใจ